ก่อนที่พาไปเที่ยวมาฟังเตยจากเฮาวัฒนธรรมอีสาน ฝนตกเสียงฟ้ารำร้องฝนตกเสียงฟ้ารำร้องน้ำตาฉันนองเรื่อยไปหัวอกฉันมันเศร้าพอฉันหลงรักเธอโอ้ฉันนอนละเมอคิดถึงเธออยู่ไม่เว้นเหมือนหัวใจ ฉันเต้นเพราะหลงรักเธออยู่ฝ่ายเดียวกูรักที่ไม่ได้ชมกูรักที่ไม่ได้ชมหัวอกฉันตรมเศร้ามองหลงรักน้องมานานในพี่ลำธารในหัวใจดังไฟสุมในมวลมาลายดังไฟสุมในมวลมาลาย ใจคนแน่ว่าจะเบาบ่เพียนหางตาซ้อนซ้อนเอ๋ยหางตาน้องว่าสิเกียงใจเจ้าละบ่จะจำเป็นกรรมนี่ละแม่นของน้องไม้ให้ไว้บ่นาไม่มาน้ำบ่หงฝนตกลงให้น้ำบ่แกงไม่แฟนถือแต่พอห้างพอห้างไอ้พอห้างพอห้างบุญสร้างบ่เท่ากันสันนานี่นานวลนา ละนาผู้นานวลบ่นาเห็นหำหมากินข้าวก็ว่าแซ่บเห็นหำคนละเลียปากแลบแลบอยากสองมือสอดกำหำเดอยากสองมือสอดกำหำเดกำหำเด
วางสัน ป้านว่าเตยมวนไทยใหญ่
เออว่าให้ฟังจากก่อนเนี่ย
ให้เตยน้ำแน่เด้อ
เออ
ดวงดอกไม้นี่นะ ดวงดอกไม้นี่นะดวงมาลาน้องนี่เอ้ยยามเมื่อลมพัดเชยนั่นมันช่างหอมในสวงว่าแล้วดินเอาดวงพวงมาลามาเสมเก่าลูกพระทานตุ้มเต้าละโอนี่จะเป็นละของไข่ละโอนี่จะเป็นละของไข่นั่นแน่จะพี่ชายเอ้ยหางตาโค้งวงคิวเขียนผมเพียงเกียงเป็นลันหอมน้ำมันนั่นละเก็บกินแฟงแสงตาอายบัดแห่งซ้อนลมบอนนั่นตีใบพาวลมบอนนั่นตีใบพาวหนาวในในใกล้สว่างหนาวในในนักคิดฮอดสู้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 ทางกำนันผู้บ่มา เดือนคู่เก่ ฟ้า เดือนคู่กับฟ้าสุริยาคู่กับดวงจันทร์กลางคืนละคู่กับกลางวันกลางคืนละคู่กับกลางวันส่วนตัวดิฉันน่าจะเป็นคู่ไข่พ่อคนไข้ของน้องนี่เอ่ย
เชื่อ
เป็นเคยไผ่นอเคยไผ่นอมันจังสีคองเมื่อเป็นเคยทั้งบ้านแม่น้อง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 น่ะคือสิปล่อยลาบ่เป็นนานลานานวลในนี่นาลานานวลในนี่นาอย่าหลงลืมไหล กันนาอย่าหลงลืมไหลดอกกะเลนะ
ก็เตยมวนกับป้าปาง
เอ้ยเป็นจังไหนล่ะ
ป้าแม่อุดมศิลป์
เป็นจังไหนเถ่าสม
อ๋อ กูซื้อสวมสิ
เออชื่อสม
มวนคักมวนแน่บุญบ้านเฮา
มวนบอ
บุญบ้านเฮาต้องเต็มที่
ซี่แล้ว
เออ
ตาอ่อนซ่อนศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานเฮา
แมน
เป็นจะได้เอี้ยช่วงนี้เทศกาลบุญเดือนหกเพิ่นว่า
คน บุญบั้งไฟ
บุญเดือนหกจุดบั้งไฟบูชาพญาแถน
เออขอฝากขอฝน
ขอฟ้าขอฝนขึ้นมาได้เฮ็ดให้หน้าตากล้าไถหน้าหุดขึ้นแล้วเอี้ย
แมนเพื่อที่จะลงไว้สืบลูกสืบหลานต่อไป
นั่นเลวเป็นจังไหนเจ้าเคยไปเบิ่งบ่บุญบั้งไฟ
อ้าวไปสู้ปี
หุ้ยเป็นจังไหนเอี้ย
โอ้ยคันว่าบุญบังไฟนี่ปิดบุญบังไฟปุ๊บกูนี่เปิดกิจการเลย
เฮ็ดอีหยัง
ขายเกิบ
ฮะเอาบุญบังไฟคือสิได้ขายเกิบ
เอาสุดนั้นมันไปเรียนตมเกิบปักดินกลัวแบกล่างขาย
นี่มันบ่เข้ากันจักเม็ดข่อยแห้งคักก็นั่นไปเที่ยวบุญบั้งไฟกับผู้บ่าว
มีหยังนี่
โอ้ยคือย่างไปเที่ยวบุญบั้งไฟคืดหิวเข่าวใหญ่
เออ
ก็เลยว่าสิไปหาซื้อน้ำกินว่าฉัน
ซื้อหยังกินล่ะ
ไปเห็นป้ายใหญ่ๆเขาเขียนไว้ใหญ่เอ้ย
ว่าจังได
ปลาโป่งว่าฉัน
เออ
นี่แหละข่อยว่ามันสิคือกันกับปลาหมึกเด้
เฮ็ดจังไดบัดนี้
โอ้ยแม่ค้าเอามาให้เป็นปลายแหลม
อีปอบเอ้ย
ๆฮะ
ป่าโป้งมันเป็นการละเล่นในงาน
ตี
ว่าแม่นแนวกิน
เอาจักแล้วแม่นแท้ใหญ่เอ้ยข่อยไปกับผู้บ่าวเขาที่จูดบ้างไฟ
เออ
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่เขาที่จูดบ้างไฟ
เป็นจังได
บัดที่นี่ข่อยพากันไปกินตำส้มกับผู้บ่าว
โอ้กินตำสวมน้ำกัน
เจ็บท้อง
อุ้ยเอา
เฮ็ดอื้อลืออื้อลือขืนพองปวดโตด
ที่
จ้าสิเฮ็ดจังไดผู้บ่าวก็นั่งอยู่ใกล้ๆข่อยก็เลยว่าเขากำลังสิจูดบั้งไฟพอดี
เออ เออปวดตดกระพองกัน
เออเพราะไงอันยุทธานน่ะนับสามสองหนึ่งว่าฉัน
เออ
ข่อยแน่ใช่เลยบั้งไฟขึ้นคากขึ้นนี่ละกูจิโต๊ดไปน้ำถาบบั้งไฟฉันดอก
ตดใส่บังไฟเลย
โต๊ดใส่บั้งไฟ
ให้มันกบกัน
โอ้ยพอแต่เขานับสามสองหนึ่งข่อยกระโต๊ดแป๊ดออก
บั้งไฟขึ้นสวยงาม
บอ
อย่าง
บั้งไฟมันบ่ติด มีแต่เสียงโตดข่อยอ้อยต้อย
โอ้ยขายหน้าขายตา
เลิกกันกับผู้บ่าวแต่บัดนั้นมันขี้เดียด
ที่แค่มีประวัติอย่างกันบอกับผู้บ่าวบุญบังไฟนี่
บ่มี
ว่ามีติ
เออ เป็นจังไหนใหญ่บุญบั้งไฟนี่ต้องมีประเภทนี้กาบเซิงเจ้าเคยได้ยินบ่
กูเคยได้ยินอยู่
อุ้ยเซิงบั้งไฟเลยดิ
โอ้เฮาโอเนาะ
นั่นแหละข่อยสิพาเจ้าไปเซิงบั้งไฟขอเงินน้ำพี่น้ำน้อง
เออ
เอาเซิงบั้งไฟ
เอาดนตรีมาด้วยอาจารย์
โอ้ ย โอ้ยมาฟ้อนคือแม่บ้านบันเลิกทมค่ะแขก เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้ ฮาโอฮาโอฮาโอ
โอ เฮาโอแล้วพวกเซิงเฮาโอ
โอฮาโอพวกเสืองฮาโอ
ขอเราเด็ดกับน้ำเจ้าจักโอ
ขอเราเด็ดให้เจ้าจักโอ
ขอเราโทษน้ำเจ้าจักถวย
ขอเราโทษให้เจ้าจักถวย
หวานจ่วยจ่วยจ่วยปากล้านชาย
หวานจ่วยจ่วยปอกปากล้านสาว
เอามาย้ายหลานชายให้กู
เอามาย้ายหลานชายให้กู
ขันบ่กูทุกข่อยบ่หนี
ขันบ่คู่โตคอยบ่หนี
ตายเป็นผีกะสินำมาหลอก
ตายเป็นผีกะเชนำไปหลอก
ออกจากบ้านกะสิบ้านดินน้ำ
ออกจากบ้านกะสิวานดินน้ำ
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอฮาโอฮาโอฮาโอ โอฮาโอฮาโอฮาโอ
โอ เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
ขอเราเด็ดให้คอยจักโอ
ขอเราเด็ดละให้คอยจักโอ
ขอเราโทให้คอยจักโบก
ขอเราโทษละให้คอยจักโบ
ขอจักโจกสิได้บ่เหือ
ขอจักโบกที่ได้บ่เออ
ขอมือถือให้คอยจักเครื่อง
ขอมือถือให้คอยจักเทียง
ขอเสลียงละมาแห่บังไฟ
ขอเสลียงละมาเฮบังไฟ
เสียงใจใจขอฝนขอฟ้า
เสียงใจใจละขอฝนขอฟ้าลาก่อนลาสิลาไป ก่อนลา
ลาก่อนลาสิลาไปก่อนลา
หม้อกระทะลาน้ำมันหม
หมูอกระทะล่าน้ำมันหมู
หียาคู่ ก็ว่าผิด เพราะใหญ่จะไหนจังมาหียาคู่จังสัน
ของยากครู
ตี
เอ้า
ป้าด
บ่คือแล้วแหละ
บ่คือละตี
ไปเบิ่งของแท้
หาของแท้ก็มี
เพื่อนเอาบุญบั้งไฟมาจำลองเทิงเวทีนี่เลย
ตายจตูละโอเพ่นสิบ่ใหม่ซะบ่
สามร้อยชีวิต
ตี
ขบวนย่างยิ่งไง
ไปข้าสันขออยากเบิ่ง
ไปไปเบิ่งน้ำกันป้าป้า
เอาไปไปใหญ่เร็วๆเร็วๆโอ้ยบ่ได้เบิ่งบ่